อ่ะตอนนี้ก็จะลองอาจารย์ก็จะตรวจนะแนวกระดูกเขาเรียกว่า accessory movement หรือการเคลื่อนไหวไปที่จอยข้อต่อนะอาจารย์จะกดไปที่ แอล ห้า นะครับ เราต้องคลำที่กระดูก แอล ห้า spinous process ของ แอล ห้า สองเทคนิคก็คือใช้อุ้งมือนะครับ ทางด้านนิ้วก้อยตรงตำแหน่งของกระดูก fusiform bone นะครับ กดไปที่ spinous process แล้วมือตัวนี้มาประสานไว้ในลักษณะตั้งอย่างนี้ เห็นไหมมันตั้งอย่างนี้นะนะอาจารย์จะลงน้ำหนักที่ที่ส้นมือด้านนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็ control แขนให้ตึง ใช้น้ำหนักตัวโยกลงไป จากน้อยไปหามาก ตอนนี้อ่าตอนนี้หน้าบ้านนะ ถ้าเจ็บบอกนะคะ เจ็บมากแค่ไหนบอกนะศูนย์ถึงสิบอาจารย์จะค่อยๆเข้าเห็นไหมอาจารย์ไม่ได้พรวดลงนะ เห็นไหมจะค่อยๆลึกเข้ากลางบ้าน เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บ เข้าไปลึกลึกลึกตอนนี้หลังบ้านแล้ว สุดแล้ว เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เห็นไหมอาจารย์ปล่อยกลับมา
ทานยาหรือเปล่า
นี่เช็คจอนข้อแสดงว่าข้อนี้เราผ่าน ไม่มีอาการโรค
เอาจะ จะปล่อยแล้วสบาย
ใช่ไหมโล่งไหม
ค่ะมันจะมา
นี่ฮะขนาดที่เรากดปล่อยก็โล่งแล้ว เหมือนเรานวดเข้าไปในจอยเลยอ่าคุณ feeling ทีนะครับอาจารย์กดไปที่ตอนนี้เข้าไปหลังบ้านครับ พวกเอ็นต่างๆที่มันยึดตัวจอยอยู่มันจะถูกยืดในขณะที่เรากด แล้วเลือดก็จะถูกกักเอาไว้
น้องอยู่นะสิ
นะฮะอาจารย์ปล่อยปั๊บเบาๆ
เนี่ยอาจารย์ใช้ตรง
มันเหลือหนึ่งนะ
ฝ่ามือเนี่ยเหรอ
ใช่จ้าตรงนี้เอง
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหมสสบายไหม
ค่ะสบายไม่เจ็บด้วย
เห็นไหม ไม่ได้เจ็บอะไรนะเพียงแต่เราเข้าไประดับที่ปลอดภัย เราไม่ได้ไปกดกระแทกพรวดลงไปอย่างนั้น
หหลับตา
อันตรายนี่เราเข้าไปนวดในจอยปกติ
หลับตา อย่าแอบดูนะ
นี้ แอล ห้า อาจารย์ก็ขยับมา แอล สี่
น้องสองคิดว่าน้องพิมซ่อนไว้ในกระเป๋าไหน
อาจารย์จะเช็คข้อแอลสี่ หรือเป็นการนวดไปที่ข้อก็ได้ นวดไปที่กระดูกสันหลัง
ถูกต้อง
ถึงไม่เป็นไรก็นวดได้นะ
พี่แจมรู้ได้ยังไงอ่ะ
มันจะช่วย อาจารย์จะใช้นั่นหน่อยเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะฮะ ตึงๆเนาะ รู้สึกตึงๆใช่ไหม
ก็รู้สึกว่าปวดแต่ไม่ได้ว่าเจ็บเออ
อ่าตึกตึงๆอ่ะแต่ไม่ได้เจ็บแป๊บๆหรือแหลมอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะ
อ่า ตอนนี้ท้ายบ้านเรานะเนี่ยอาจารย์ก็ oscillate เกรดสี่ จริงๆเขาเรียกเกรดสี่ เกรดสี่ก็คือเข้าไป oscillation ที่ขยับเล็กๆที่ปลายที่ที่ท้ายบ้าน
นวดขา
นะ ปล่อย
ค่ะ
เห็นไหม รู้สึกอะไร
สบาย
สบาย เห็นไหมโล่งโปร่งสบาย
แต่อาจารย์นี่กดจนถึงท้องรู้สึกตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ถูกต้องครับ เส้นประสาทตรงนี้วิ่งเข้าไปที่ท้องด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ
บางคนปวดท้องเนื่องจากหลัง พอเรารักษาหลังก็หายปวดท้อง
อืม ค่ะ
เข้าใจไหมฮะ มันมีความสัมพันธ์ทางกายวิภาคอยู่ สามารถอธิบายได้หมด แอล สาม อาจารย์จะเช็คไปที่ แอล สาม บางคนปวดหลังเราก็ต้องเช็ค อาจารย์ต้องเช็คจอยพวกนี้ด้วย ไม่ใช่อาจารย์ดูที่กล้ามเนื้ออย่างเดียว แอล สาม เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ลงไปสุดแล้วนะ อันนี้ลงสุดแล้ว อาจารย์จะเข้าไปนวดขยับเล็กๆอยู่ตรงที่ท้ายบ้านเรา ท้ายบ้านของ แอล สาม อ่ะปล่อยกลับมาที่เดิมหน้าบ้าน
เอออันนี้ร้อน
ใช่ไหม
อือหือ
นี่คือ เทคนิคพวกนี้ นวดได้นะคะไม่ใช่นวดไม่ได้ ถ้าตรงนั้นนะบางทีมันตรงอุ้งมือดีกว่า อุ้งมือดีกว่ามันให้น้ำหนักที่ดีกว่า อันนี้ แอล สาม อยู่นะท้ายบ้านนะ
อันนี้รู้สึกระบมด้วย
อะ
อันนี้รู้สึกระบมด้วย
ระบบสิจะระบมครับเพราะว่าบางทีทำกันไม่ถูกหลักเราฝึกกันจะเป็นอย่างนี้แหละจะได้รู้ แอล สอง
จริงเหรอ
แอล สอง เจ็บไหม ตอนนี้เจ็บไหมกลางบ้าน
ไม่เจ็บ
อ่าอาจารย์ค่อยๆเข้า
แต่มันไปหนักที่ท้องตรงนี้ที่เรา
ที่ท้องตึงไปที่ท้องถูกไหม ตึงท้องเหรอ
ไม่มันรู้สึกเพราะว่ามันโดนกดไปที่ท้องแล้วมัน
อ่าอ๋อแรงอัด
ค่ะใช่ใช่นะแรงอัด
แรงอัดไปที่ท้องอ่ะคลาย
อือฮะ
เฮ้ย
ใช่
เห็นไหมฮะ
อ๋อใช่แรงอัดแหละที่แล้วมันก็ตุ๊บตุ๊บ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะ
มันโดนพวกอวัยวะภายในมั้ง
อ่าตอนนี้ ที สิบสองอาจารย์ก็ไล่ไป
ไหนอาจารย์ไม่เข้าใจน่ะทีสิบสองไหน
หนูต้องไล่ไปครับ หนูต้องไล่จาก แอล ห้า ถ้ายังจำไม่ได้หรือก็ไม่ก็ต้องจับซี่โครง ซี่โครงซี่สุดท้าย
จะเป็นทีสิบสองเหรอ
ใช่ซี่โครงซี่สุดท้ายไปเกาะ ที สิบสอง
อ๋อ
ตรงนี้นะซี่โครง
แล้วกระดูกมันจะใหญ่กว่าจาก แอล ห้า ถึง แอลหนึ่ง
ไม่ใช่
เหรอ
แอล หนึ่ง จะเล็กกว่า แอลสอง
ค่ะ
แอล สาม แอล ห้า ใหญ่สุด ล่างยิ่งล่างยิ่งใหญ่
อ๋อ
เพราะว่าล่างๆมันต้องรับน้ำหนักเยอะ
ค่ะ
มันก็จะใหญ่ขึ้น นะครับแต่ thoracic ก็จะไม่ใหญ่มากนะก็จะเล็กกว่า lumbar นี่จารย์ใช้นิ้วโป้งนะดูนะ
ค่ะ
ที สิบสอง ที สิบ น่าจะ ที สิบเอ็ด เนี่ยเห็นไหม
ไม่ค่ะรู้แต่ว่าโดนกดบนกระดูก
อ่าโดนกดบนกระดูก ไม่เจ็บเห็นไหมถ้ามันเจ็บมันจะบอกเลยนะมันจะเจ็บเหมือนโอ้โหเจ็บลึกๆจารย์ปล่อย ลงมาใหม่ เนี่ยอาจารย์ก็ประเมินหาทุกข้อเช็คข้อว่าคุณมีปัญหาตรงไหน เห็นไหม อันนี้จะไปได้ไม่เหมือน L อันนี้เพราะเนื่องจากซี่โครงมันติด นะการเคลื่อนไหวไปไม่ได้มากเขาไปได้แค่ไหนแล้วก็ไปแค่นั้น เนี่ยตึงแล้วอันนี้เจ็บไหม
เจ็บเพราะแรงกด
อ่า เช็คเข้าไป เนี่ยอันนี้เคลื่อนไหวน้อยมาก ไม่เหมือน L ใช่ไหม L ไปลึกเลยใช่ไหม แต่ก็เช็คไปทุกข้อ ข้อไหนมีปัญหาถึงจะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็แล้ว
อันนี้ก็เจ็บนะอาจารย์อย่างอันเมื่อกี้เนี่ยนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้น่ะ
เนี่ยท่านี้ตรงนี้
มันเจ็บมัน อะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูกอะอะไรก็ไม่รู้อะ
อ่าอ่ามี N มี N นี่ไงอ่าอาจารย์จะเคลียร์ให้ดู
เอออันนั้นแหละอันนั้นอ๋อ
เนี่ยอันนี้คือ N N ของหนูก็เจ็บนี่เวลาอาจารย์กดแรงผ่านไปมันก็เลยเจ็บแป๊บหนึ่งก่อน
อ๋อ อ๋อ
อ่ะลอง practice
อ๋อเหรอ ใช่เอ็นใช่แล้วก็เออ เออแต่ว่ายังไงมันก็เจ็บอยู่แล้วเอ็นถ้ากดที่เอ็น ยังไงมันก็เจ็บอยู่แล้วหรือเปล่าเอ็น
แต่ช่วงอกมันจะเป็นเอ็นของ
อันนั้นกระดูก
ช่วงอกมันจะเป็นเอ็นของลอมบอยของอะไรที่ทำให้เจ็บกะ เมื่อลอมบอยเจ็บเอ็นนี่ก็เจ็บ
จับตูดตัวเองก็เป็นอีก
เป็นไงเป็นไง เยอะเยอะ
มันไม่ให้เราถ่าย
โอเค
เขียนรูปไม่ให้เราถ่าย
โอ้
เออ
แต่นี่มันสบายนะฉันชอบอยู่แล้วกดกดรัดแค่นั้นเอง
สองชุดโอ้อาจารย์เก็บของให้ลูกศิษย์
เออ
เจ็บไหม โอ้
ช่วงนี้มีคนมา
เยอะครับ
เจ็บเพราะว่ากด
ทั้งลูกศิษย์ปกติที่มาเรียนลงอาจารย์สอนออนไลน์ด้วย
เออ
โรงเรียนของอาจารย์สอนออนไลน์ด้วย
เฮ้ยเป็นนี่หว่าก็กดใช่ปะเออแกเป็นแหละ
อย่างเภสัชเนี่ยวิชาเดียวปีละแปดพันเทอมละสี่
อือหือ
อืมว่าจะถามเลย
ของฉันมีไขมันด้วยมั้ง
นั่นแหละอาจารย์สอนทางออนไลน์ด้วย
ก็เลยเออพอกดแค่นี้ถึง
มันจะง่ายไง
สอนแล้วก็ติวสอบต่างหากบางคนเรียนกับที่อื่นมาพอถึงใกล้
จะรู้สึกตุบตุบตุบอะไรวะภายใน แล้วก็รู้ว่าแรงดัน
จะจะสอบเนี่ยก็มาติวกับอาจารย์ออนไลน์ปีแล้วเราอาจารย์ปีติวปีแรก
เออรู้สึกว่าโกรธใช่
ก็สอบผ่านกันเกือบหมดให้ออนไลน์ติวเนี่ยแหละ
รู้สึกว่าเจ็บเพราะกดเงี้ย
เล่นเล่นเล่นไปเล่นมาเล่นไม่ได้ด้วย
เราเล่นไม่ได้แล้วนะนี่มันเรื่องจริงเลย
ไม่ใช่ของเล่น
เออว่ะ
โอ้ยจับคนพี่น้อง
เออก็สบายนะเนี่ยกระดูกเนี่ย
จัดกระดูกหน่อยดิมา
เอ้
มาจัดกระดูกหน่อย
ย กลิ้งเลย
อ๋อกำลังกินเออ ลืมไปลืมไป
แดงอ๋อ